สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้นกได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆนะคะ แม่นาเมตตาให้นกได้ไปซื้ออาหารมาเพิ่มให้เด็กๆนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่อีกครั้งเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆตลอดมาเสมอมาเลยค่ะ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนากิจการงานราบรื่นทุกประการนะคะแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ได้มีรายรับเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ ขอให้แม่ เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็การงานก้าวหน้านะคะ เดินทางไปไหนไกลๆก็ขอให้แม่ได้ปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณที่แม่เมตตาเด็กๆตลอดมา อันนี้จะเป็นของเด็กๆจรด้วยนะคะ ไม่ใช่แต่ถุงทองสามสีเหมียวเล็กนะคะ ถ้าเยอะขนาดนี้น้องกินไม่หมดแน่นอนนะคะ ก็ได้แบ่งปันนะคะ นุกก็ได้เป็นสะพานบุญ ซึ่งนุกก็ได้อิ่มบุญอยู่ทุกวันนะคะ นุกก็เชื่อว่าแม่ก็ต้องอิ่มบุญและมีความสุขใจเช่นกันที่ได้เมตตาเด็กๆหลายชีวิตมากนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะบ้านถุงทองแมวสามขานะคะ ก็นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่มากๆนะคะ แล้วก็มีอีกค่ะผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่เมตตาน้องด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะ เด็กๆหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็น้องจอนที่ทุ่งนาแล้วก็เขาได้มีกินทุกวันนะคะนุกให้เขากินทุกวันค่ะ นุกไปหาเขาทุกวันด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดอะไร เพียงแต่ว่าขอให้เขาได้กินก็พอนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ